สวัสดีครับ บ้านสวนไร่นา ชาแนล นำพาท่านมาซึมซับบรรยากาศที่ท้องนา รอบเถียงนาของผมวีดรากอนครับ สองสามวันมานี้ฝนตกบ่อยครับ ตกทุกวัน แม้นจะตกไม่หนักแต่ก็ตกทุกวันทำให้น้ำเพิ่มขึ้นเยอะครับ ทั้งในสระเล็กๆของผมนี่แล้วก็ในแปลงนา ปีนี้ไม่ได้นำปลามาปล่อยครับ ก็ถือว่าล่อปลาธรรมชาติก็แล้วกัน <laughs> ครับในส่วนของนาข้าวปีนี้ไม่ว่าจะเป็นแปลงข้าวเจ้าข้าวเหนียว ก็มีน้ำพอสมควรครับ กำลังงามเลยทีเดียว ครับพบปะกับพี่น้องแค่นี้ก่อนครับผม พบกันอีกครั้งในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ